นี่นะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันนะครับ พื้นกระบะ หลังจากวิ่งหินก้อนหินใหญ่กันมาเป็นเวลาห้าปีนะครับ วิ่งทรายก่อนครับห้าปี แล้วมาวิ่งหินก้อนหินใหญ่นะครับ อีกห้าปีดูครับนี่ทราย กัดผุหมดเลยครับ เสาเสา พังหมดครับ หินก้อนใหญ่จัด นี่ครับพื้น ทะลุหมดเลยครับ นี่ครับฝาข้าง เป็นรูโบเลย นี่ครับกำลังเลาะโดย อาจารย์เกียรตินะครับ ช่างผู้ชำนาญการ นี่นะครับ ในนั้นแทน เดี๋ยวมาดูกัน